ถ้าคุณอยากจะได้ลาบูบูแต่คิดว่าราคามันสูงเกินไป ผมขอแนะนำริคาเฟ่ถนนเสรีไทย ถ้าคุณสั่งอาหารที่นี่ครบ หนึ่งร้อย บาท คุณจะได้ หนึ่ง สิทธิ์ในการคีบตุ๊กตาอาร์ตทอยหนึ่งครั้ง ลิขสิทธิ์แท้ด้วย จานนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท จานนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท จานนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เค้กช็อกโกแลต หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เค้กมะพร้าว หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท น้ำสามแก้วนี้แก้วละร้อยกว่าบาท จำราคาไม่ได้แล้ว ส่วนอันนี้ประเมินมูลค่าไม่ได้
เพราะเป็นเบอร์ตองค่ะ เหมาคืนเนี่ยส่วนอันนี้มาม่าสั่งค่ะแม่หนู
แต่ก่อนจะเป็นมาม่าต้องเป็นเบอร์ตองมาก่อนค่ะ ตีสามหกโมงเช้า
นั่งล้างถ้วย
ขอโทษคนดูสำหรับสิ่งที่ไม่น่าสนใจนะครับ และไปไปมาๆสองสาวก็สั่งกันเยอะขนาดนี้เลย
อ๋อไม่ได้สั่งค่ะเขาเอามาเสิร์ฟ
ไอติมกะทิสตรอเบอรี่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ไม่ต้องไปกินที่รถเข็นคุณมานั่งห้องแอร์คุณก็สามารถกินไอติมกะทิได้ค่ะ
เมียจ๋าแต่รถเข็นแก้วละสิบบาทนะ
อันนี้ค่าแอร์ค่ะ
<laughs>
ค่าแอร์หนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะก่อนเลยค่ะ รอยไม้
และอันนี้ก็ signature หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
อันนี้คือดี
ไม่ได้ถาม
หน้าตาสวยอะ
อยากกิน
กระเทยโบราณกินของโบราณ
ทางเจ้าของร้านบอกว่ากำลังจะคลอดนะครับยังไม่มีราคา
แต่ปฏิสนธิเรียบร้อยแล้วนะคะ
และนี่คือเหรียญสำหรับเล่นตู้คีบนะครับ และเพียงแค่เหรียญที่สองเท่านั้น
ชมพู ว้ายเดี๋ยวแม่
เป็นไงเจ้าเจ้าหญิงแห่งวงการคีบตุ๊กตา
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้